คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาอยู่ที่ arknights อีกครั้งหนึ่งนะครับ arknights เนี่ย คลิปนี้แอดจะทดลองอัพ อัพเลเวล Midnight นะฮะที่ที่จริงแอดอัพมาเป็นเลเวลสี่แล้วนะครับจากเลเวลสองเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย อัพเป็นเลเวลสี่แล้วเนี่ยแอดจะอัพต่อไปอีกดูว่า ถ้าอัพเป็นเลเวลห้าได้ไหมเออได้คราวที่แล้วอัพเป็นเลเวลสามไม่ได้มันจะวิ่งไปเป็นเลเวลสี่เลย นี่ถ้าแอดจะอัพให้เป็นเลเวลหกล่ะ เออ อัพ Midnight ให้เป็นเลเวลหกเลย อัพปั๊บ ขึ้นไปแล้วนะครับเป็นเลเวลหกนะครับ
見識を広げることも大事だね。
แล้วก็ อ่า ตัวรองนะครับ ตัวรองอาจจะ ตัว Scavenger เนี่ยแอดขออัพให้เป็นเลเวลห้าแล้วกันเป็นเป็นรองอยู่นะเอาลองดูนะครับ เป็นเลเวลห้าแอดยังไม่อัพเยอะนะครับ เพราะว่ายังดูลู่ทางอยู่ว่า เนื้อเกมการต่อสู้จะเป็นยังไงนะครับ เออมีเลเวลหกเลเวลห้าที่เหลือเป็นเลเวลสี่นะ เลเวลสี่นะ โอเคนะ เอ่อตัวนี้เป็นตัวละครเริ่มต้นเลยเนี่ยที่ ที่เปิดเกมมา arknights นะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครเปิดเกมเลย แอดให้เธอเป็น เลเวลห้าแล้วกัน อัพเป็นเลเวลห้า นะครับ เอ่อ
なるほど。
อาริกาโต
本当に役に立つ知識ばかりです。
จ้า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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ドクター、ご指導いただきありがとうございます。
อือหือขอบคุณกันนะอาริกาโตโคไซมัสอย่างอ่ะ Midnight นะสามดาวนะครับ เอยเราเพิ่งดูนะ Midnight นะสามดาวครับ แต่ว่าอามิยาเนี่ยห้าดาวนะ คนที่หกดาวก็คือนี่ครับ Silver Ash นะครับ เออแอดลืมดูดาวไปเนาะถ้างั้นแอดขอ Silver Ash นี่ขึ้นเป็น ขึ้นเป็นห้าดาวสักหน่อยสิ อ่าห้าดาวอ่าลองดูนะครับ โอเค
険しい道を踏破せんとする
เอาละครับทีนี้เราก็จะไปลุยกันเลย เราจะไปลุยกันแล้วนะครับ
経験が必要不可欠だ。
เราทดลองอัพเลเวลกันแค่นี้ก่อนแล้วเราจะไปลุยก่อนลุยใน terminal ก่อนเลยนะครับ terminal ก่อนเลยนี่ เอาละครับ พอเข้า terminal เนี่ยเขาจะมีอะไรเนี่ย event time อะไรนะครับ part หนึ่งไม่เป็นไร แล้วตัวหนังสือข้างล่างเป็นภาษารัสเซียแน่เลยเนี่ย เหมือนจะเป็นภาษารัสเซียนะครับ อ้าวไม่เป็นไร ภาษาอะไรเราเล่นได้นั้นแหละเราดำน้ำเดี๋ยวก็รู้ครับ เอานะครับ เอาแล้วนะไปดูที่ main นี่นะครับ แตะที่ main เอาละพอแตะที่ main ก็มาตรงนี้นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเรา เราชนะที่ศูนย์ห้าเราจะไปศูนย์หกแล้วนะครับศูนย์ห้าผ่านแล้วนะ เราไปศูนย์หกแตะศูนย์หกแล้วเราก็สตาร์ทเลยได้ไหมเนี่ย เออสตาร์ทเลยแล้วเขาจะให้ทีมเราเต็มไหมโอเค พอสตาร์ทมาตรงนี้นะครับ อ้าว เลเวลห้าเลเวลหกเราไปไหนหมดล่ะ เฮ้ย ถ้างี้เราเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย ให้เราใช้ Quick Select เหรอ เฮ้ย Select Add Level ห้า เลเวลห้าเลเวลห้าตัวเลเวลหกเราไปไหนอะ Midnight อะ อ่ะโอเค ไม่เป็นไร อันนี้เป็น Support Unit มาไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนน่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวละครอ่ะ เออ เมทัลฮอร์น ออคิด ถ้าเราจะเปลี่ยนออคิดล่ะ เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ตั้งมาให้เรางี้เราเปลี่ยนตัวละครไม่ได้อ่ะ โอเคครับ เปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะฮะ เปลี่ยนไม่ได้ ไม่สามารถ change ตัวละครได้นะครับ โอเค เมื่อเปลี่ยนไม่ได้เราก็ confirm ที่ เออ ไม่มีอะไรแล้วครับ เปลี่ยนไม่ได้ก็ไปเลย เอาละฮะ ไปลองดู Operation ศูนย์หก Assault นะครับ เอาละ
最前線に立つことが
ฝ่าย monster นะครับฝ่ายปีศาจจะมี
俺たち重装オペレーターの大事な役目なんだぜ。
มีสองประตู มีสองประตู แล้วก็มีโดรนอีกหนึ่งประตูเอาละ
作戦通りに動いてちょうだいね。
เอาละ บุกอย่างนี้ใช่ไหม
みんな配置について。
เฮ้ย มันมาแล้ว ลงเลย ช้าไม่ได้ มันมาแล้ว ลงเลย ช้าไม่ได้ มันมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว พลาดแล้ว พลาดแล้วนะครับ ไปแล้วหนึ่งตัว ตัวละครเรามาไม่ทัน เอาละครับ พลาดแล้วเหรอ
やるぞ。
เอาละครับ ไปหนึ่งแล้วนะครับ ไปหนึ่งตัวแล้ว เฮ้ย ตัวละครเพิ่มมาเร็ว เพิ่มมาเร็ว โดรนยังไม่ออก เอาตัวไหน ตรงนี้
了解です。
ปั๊บ เอาละ สกัดทางไว้ก่อน โดรนยังไม่มานะครับ โดรนอยู่ตรงกลาง ไอ้ตัวละครลงมาแล้ว ลงมาอีกตัวแล้ว อ้าว ตรงนี้น่าจะกันได้สองเส้นทางเลยนะ
オーキッド配置についたわ。
มันจะมีตัวละครหนึ่งที่ใช้ปืน ตรงนี้จำไม่ได้เลย ตรงไหนเอ่ย อ๋อ มันจะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้นะครับ
お前はもう戻れないんだよ。
นี่ตรงนี้ ตรงนี้เฮ้ย มาแล้ว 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 ตรงนี้เป็นโล่ เป็นโล่ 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 เอาตรงไหนดี อ่ะ จอมันหน้าประตูเนี่ย เอาโล่อัดมาเลย
任せな。
อัดหน้ามาเลยนะครับ อัดหน้ามาเลย วาง
治療が必要な人はいませんか？
อืม เฮ้ยหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้ว ไม่มีระวังหลัง ตัวละครระวังหลังไม่มี เร็ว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  ไม่ทันแล้ว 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 เข้าไปอีกสองแล้ว สามแล้ว อืมอืมงวดนี้
わかった。
หลุดไปสาม เฮ้ย หลุดอีกแล้ว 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 ไม่ทันแล้ว
倒れろ。
ไม่ทันแล้ว สี่แล้ว โห อย่างนี้เราต้องมี เป็นมีโกแล้วครับต้องจัดโกไว้แล้วนะครับ
おバカさんたち、僕が相手だよ。
ต้องเอาโกไว้แล้ว ต้องมีโกหนึ่งตัวแล้วล่ะ เอ่อ มีโก มีศูนย์หน้าแล้วล่ะครับเนี่ย จัดแบบทีมบอลเลย เฮ้ย หันหลังให้ทำไมล่ะ เอาละครับ เอา อ่า เอาแบ็ค แบ็คขวามาก่อนเลย แบ็คขวามาเลย เฮ้ย โกประตูโน้นยังไม่มีเลย
凍りつけ。
เฮ้ยโดรนยังไม่ออกเลยวันนี้ โดรนเขานิ่งมากเลย เอาละครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย เอาละ เอาออกไปเป็น
やるぞ。
โกประตูเหนือไอประตูบนก่อนเลยครับ เอาละครับ มาแล้วเราโดนเข้าไปสี่ตัวนะฮะ เข้าไปสี่ตัวละครแล้ว สัญลักษณ์อยู่ตรงไหนอะ จะดูจำนวนนี้จำนวน enemy นะครับจำนวนไอตัวจำนวน monster หมดครับเรียบร้อย เออ โดนเข้าไปสี่ตัว เราก็เสียแต้มนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เอามาอยู่ที่ตรงนี้โดเบอร์แมน อันนี้เป็นการสนทนาของโดเบอร์แมนนะครับ เราก็แตะ auto ไปเลย โดเบอร์แมนออกมาคุยอะไรกันเอ่ย คุยกับการ์ดนะครับ เออ คุยกับการ์ดการ์ดอามิยา อามิยานี่เป็นตัวละครเดินเรื่องนะตรงนี้ใครนี่คือโดโดเบอร์แมน ที่แรกนึกว่าสุนัข พันธุ์โดเบอร์แมนเอามาใช้ในการต่อสู้ด้วยที่แท้เธอคนนี้เอง หูเธอเหมือนโดเบอร์แมน เอาละครับ แอดข้ามไปเลยดีไหมเนี่ย เอาสนทนากัน อ่ะ แอด skip ไปเลยนะครับ แอด skip ไปเลย skip เสร็จปั๊บมันก็จะข้ามบทสนทนาไป
アンセル、
ฮะ
負傷者の状況を確認して
เราก็จะได้ตัวละครเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้
次の作戦に備えるんだ。
เอ่อ ชื่ออะไรเอ่ย ไม่บอกชื่อนะครับ ไม่บอกชื่อ แอนเซลใช่ป่ะเนี่ย ใช่ป่ะเออแอนเซลเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าจะใช่ไหมนะครับ รับไปก่อนเลย รับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกไปดูที่โอเปเรโอเปอเรเตอร์ เฮ้ย ที อาร์ ห้า ได้ตัวละครเพิ่มอีกตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ จะให้ไปเลยเหรอเออ
おかえり、ドクター。
ขอมาดูทีมโอเปอเรเตอร์ก่อนสิ แอนเซลใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย อ่ะให้เราแตะที่ทำอามิยานะครับ อามิยาทำไงต่อ อามิยา อามิยาทำไงต่อเอ่ย ให้อัพ rank เหรอ rank อัปเกรดของอามิยานะครับ แตะที่ rank นะครับ แตะเครื่องหมายถูก แตะเครื่องหมายถูกนะครับ อะไรต่อเอ่ย อัปเกรด skin from สองไปสามอ๋อ อันนี้คืออัปเกรด skin นะครับนี่ แล้วก็ตกลง แต่ว่า insufficient damage ไม่พอนะครับ ไม่พอตรงนี้เนี่ย สังเกตตรงนี้มันจะขึ้นมา มาบอกเนี่ยครับ ไม่พอครับ เอ่อ นี่คืออัปเกรด skin ตัวนี้นะครับ skin ตัวนี้นี่ จะอัปเกรดตัวนี้นะครับ ไม่พอ ไม่พอก็ไม่เป็นไร เราก็ผ่านไปนะครับ นี่นี่นี่ skill ตัวนี้นะครับ เอ่อ rank สอง ถ้าเราเข้า rank สองล่ะ ก็ไม่ได้อะ rank สองไปสาม นี่ฮะ rank สองไปสามตัวนี้ไปไม่ได้ครับ อุปกรณ์ไม่เพียงพอ item ไม่พอครับ ไม่เป็นไร ถอยหลังกลับ อันนี้จะดูแอนเซลที่มาใหม่อ่ะ ใช่ไหมแอนเซลแอนเซล อันนี้คือพลูเม่ พลูเม่มาใหม่นะครับมาใหม่ให้เลย พลูเม่นี่กี่ดาวเนี่ย พลูเม่กี่ดาวเอ่ย ไม่บอกเลย ตรงนี้ไม่บอกว่ากี่ดาว Attack Rank มารี สามดาวครับนี่ อยู่นี่เองนี่คือสามดาวนี่คือ attribute attribute ก็คืออะไรอ่ะ อ่า status นั่นเองนะครับเอา ก็จะให้เขาขึ้นเป็นเลเวลสาม เฮ้ยไม่อยู่เป็นสี่เลยเหรอ อ่ะสี่ก็สี่นะครับอ่ะสี่ก็สี่เลยมาถึงปั๊บได้สี่เลยนะเธอนะ
なるほど。実力の差を戦術で埋めるというわけですね。
อ่าอ่าไม่ต้องคุยแล้วไม่ต้องคุยแล้วไปลบเถอะ อ่าไปลบดีกว่าไม่ต้องคุยแล้ว ส่วนแอนเซลอีกคนหนึ่งไม่เห็นนะครับเมื่อกี้นี้ที่ได้มาอีกคนเป็นผู้ชาย หรือว่าก็คือคนนี้นั่นเองพลูเม่เมื่อกี้เนี้ย อ่ะไม่เป็นไร ทำไมมิดไนท์เราไม่ลงเนี่ยมิดไนท์เนี่ย หายไปไหนเนี่ย อ่ะ ลุยต่อนะครับลุยต่อ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้คือสาม ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าฉากต่อไปเขาจะให้ใช้สามหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอ่อเลเวลสามหรือเปล่าไม่ได้อะเลเวลสอง ชุดนี้เป็นเลเวลสองอะ เนี่ยเลเวลเลเวลขึ้นเลเวลลงอ๋ออันนี้เป็นการ search นะครับเป็นการให้เรียงจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบน นะฮะ ส่วนสามนี่คืออะไรเอ่ยไม่แน่ใจ อ่ะไปแล้วกัน ไปลุย terminal ต่อเพื่อ รับตัวละครเพิ่มนะครับ เคลียร์สามถึงแปด unlock อ๋อเนี่ยจะจะเปิดตรงนี้ได้ก็ต้องเคลียร์ด่านสามทับแปดนะสามขีดแปดนะครับ แล้วก็ส่วน terminal ตรงนี้ ยังเข้าไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ต้องต้องรอเคลียร์ก่อนไปที่ Event Time เลยก็ได้นะครับ Event Time นี้จะไปที่ main นี่ก็ลองดู main อ่าเนี่ยเหมือนกันเลยครับไปที่เดียวกันเอาละครับด่านที่ ที อาร์ ห้า นะครับ ด่านนี้ เอาลองดู อันนี้ให้สี่ตัวละครโอ้โห เลเวลหนึ่งนั้นเลยเลยครูซก็มาเป็นเลเวลหนึ่งเลย ครูซเนี่ยของเราอัพไปเลเวลเท่าไหร่แล้ว ขอล็อกเราที่เลเวลหนึ่งนะครับอันนี้แสดงว่าเกมขอล็อกเราโอเคล็อกเราก็ได้ สู้นะครับสู้สู้ เอาละฮะ อันนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งของ monster แล้วก็ของเราประตูหนึ่งต่อหนึ่งแล้วมันอยู่ตรงไหนมั่งล่ะ เส้นทางเดินเขาเป็นยังไงมันจะต้องเดินเลาะริมอะริมบนมาละ แน่ๆเลย
治療の用意を。
เอามางี้เหรอ เฮ้ยวางไม่ได้วางไม่ได้ เฮ้ยวางได้ที่สีเขียวเหรออ่ะหนึ่งละ
戦ってる時は眠らないだから。
สองแล้ว
私たちにお任せください。
เฮ้ย วางตรงนี้ไม่ได้ วางข้างทางเดินไม่ได้ วางตรงนี้ อ้าว เอามาตรงนี้แหละ อ้าว เฮ้ย มีอีกตัวละครหนึ่งอ่ะ ให้สี่ไม่ใช่เหรอ อ่า มาเลยครับ จูเจ้า monster เดินมา มาแล้ว มาแล้ว เอาแล้วครับ ด่านนี้เห็นบอกว่ามันมี enemy แค่สี่เท่านั้นเอง เราไม่แน่ใจจะมี monster สี่ตัวจริงไหมอ้าว เฮ้ย เข้าเฉยเลย เข้าเฉยเลยตีไม่ถึงเลย เฮ้ย แล้ว แล้วก็วางขวางก็ไม่ได้ เฮ้ย วางนี้จะไปตีมันได้ไงล่ะ ตาย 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 เนี่ย เนี่ยมันก็จะมาทางนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แล้ว แล้ว เอ้า อืม
わかったよ。
เออ วางยาเราซะแล้วด่านนี้ เนี่ย เฮ้ย ดู ยืนเฉยเลย ใช้การได้อยู่ตัวเดียวเอง เวรแล้วครับ เวรแล้วครับ สี่ แพ้แน่นอน นั่นไง อันนี้ต้องวางแผนใหม่แล้วครับ เออ อ้าว ถึงแพ้ก็ให้ครับ ให้ตัวละครสองดาวมานะครับ
おーい、おーい、
ให้ตัวละครสองดาวมาด่าน
聞こえますか？
ชื่อดูรินนะครับ ให้ดูรินมานะครับ รับไว้ก่อนเลยแล้วกัน
いい。
ด่านนี้เราต้องไปแก้ตัวใหม่แล้วนะครับ
一人でも逃さ作戦は成功とは言え
นะแก้ตัวใหม่เพราะว่า
ビーグル、
เรา
次も頑張ろう。
ไม่สามารถจัดการป้องกันได้นะครับ ด่าน ที อาร์ ห้า นี้นะครับนี่ต้องมาแก้ไขใหม่ ก็โอเคครับสำหรับ arknights คลิปนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกับ arknights นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ